เต็งดูนะ เดี๋ยวพี่จะสอนหนูทำนะ เต็งดูนะ เวลาเราทำอันนี้ จับโต๊ะให้หน่อยนะ ดูนะครับทำอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ ดูนะ เทคนิคนี้นะครับเป็น auto mobilize ของตัวเองเป็นเราดูนะครับ QL ด้านล่างจะถูก stretch แต่ว่าพอลงหย่อนไหล่ลง ยกขึ้น QL ด้านบนจะเป็นไงครับ Strengthening ด้านบน แต่ stretching ด้านล่าง เห็นไหมครับ ต่อไปนะ stretching ด้านล่างยังไม่พอ เห็นไหมครับ พอ stretching ด้านล่าง strengthening ด้านบน stretch เห็นไหมครับ stretch tensor fasciae latae ด้านบน ยังไม่พออีกนะ ยังไม่พอนะ ลง strengthening adductor ด้านล่าง แต่ไม่ต้องทำปากเขยอนะ เดี๋ยวจะน่ากลัว บางคนกลัวจะไม่เซ็กซี่จะแบบ เรียบร้อย โอเคไหม สอนคนไข้ทำให้ได้นะ ได้อะไรบ้าง ได้ stretching tensor fasciae latae QL ด้านล่าง strengthening ด้านบน strengthening adductor เห็นไหมสลับสองด้านเลย มาเร็ว แต่ไม่ต้องแบบ